สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวาง Channel ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรวยง่าย แต่บางคนพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ วันนี้เราจะเปิดความลับของคนที่มีเงินที่ไม่เคยบอกใคร เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโชคหรือพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของ mindset และวิธีคิดที่แตกต่าง คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังสิ่งที่คนรวยใช้จริง ๆ แต่ไม่เคยพูดออกมา ถ้าพร้อมเราไปเริ่มกันเลย หนึ่ง. คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน พวกเขาทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง คนทั่วไปคิดว่าเงินคือสิ่งที่ได้มาจากการทำงาน แต่คนรวยมองว่าเงินคือเครื่องมือสร้างรายได้ พวกเขาลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจต่างๆ และปล่อยให้เงินทำงานแทน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงไม่ต้องทำงานหนัก แต่เงินยังเข้ามาเอง นี่คือความลับข้อแรก คนรวยไม่พึ่งแต่เงินเดือน พวกเขาสร้างหลายช่องทางรายได้เพื่อให้มั่นคงและเติบโต สอง. คนรวยใช้เวลาเป็นทรัพยากรล้ำค่า คุณอาจคิดว่าเขาทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง แต่ความจริงคือ คนรวยโฟกัสกับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด พวกเขาจ้างคนทำงานที่ตนเองไม่ถนัด และมุ่งเวลาที่เหลือไปสร้างรายได้หรือมูลค่า ลองถามตัวเอง วันนี้คุณใช้เวลาเพื่อสร้างชีวิต หรือแค่ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ นี่คือความลับที่ทำให้พวกเขาไม่เหนื่อยแต่รวย สาม. คนรวยรู้จักควบคุมอารมณ์ทางการเงิน คนทั่วไปเวลาเจอความเสี่ยงมักตื่นตระหนก แต่คนรวยวิเคราะห์ความเสี่ยงด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ พวกเขาไม่ซื้อหุ้นตามกระแส หรือขายตอนตลาดตก เพราะเข้าใจว่าอารมณ์ทำลายการเงิน คุณพร้อมไหม ที่จะหยุดให้ความกลัวควบคุมชีวิตทางการเงินของคุณ นี่คือความลับข้อที่ สาม การควบคุมอารมณ์คือสิ่งที่ทำให้มั่งคั่งยั่งยืน สี่. คนรวยเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หนังสือ พอดแคสต์ การฝึกอบรม พวกเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ คนรวยรู้ว่าถ้าไม่พัฒนา ความมั่งคั่งก็หยุดโต นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม ความรู้คือพลัง และเงินจะตามมาเอง ห้า. คนรวยโฟกัสที่การสร้างมูลค่า ไม่ใช่แค่เงิน พวกเขาจะถามเสมอว่า ฉันสร้างประโยชน์หรือมูลค่าให้คนอื่นได้แค่ไหน ยิ่งคุณสร้างมูลค่าได้มาก เงินก็จะตามมาเอง คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือกำลังสร้างคุณค่าให้ผู้อื่น นี่คือความลับสำคัญที่ไม่เคยมีใครบอก หก คนรวยเชื่อมโยงกับคนรวย สภาพแวดล้อมสำคัญมาก คนรวยเลือกอยู่กับคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน เพราะสิ่งแวดล้อมและเครือข่ายส่งผลต่อวิธีคิดและโอกาส คุณอยู่กับคนที่ยกระดับคุณหรือดิ่งคุณลง นี่คืออีกความลับ การเลือกคบคนคือการลงทุนทางจิตใจ เจ็ด คนรวยมองปัญหาเป็นโอกาส ปัญหาไม่ใช่การอุปสรรค แต่เป็นบทเรียนและจุดเริ่มต้นของธุรกิจใหม่ๆ พวกเขามองสิ่งที่คนทั่วไปกลัวเป็นโอกาสในการเติบโต คุณเคยคิดไหมว่าความล้มเหลวอาจเป็นทางลัดสู่ความมั่งคั่ง แปด คนรวยให้ความสำคัญกับการออมและลงทุน พวกเขาไม่เก็บเงินเพื่ออยู่รอด แต่เก็บเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน การลงทุนทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง นี่คือความลับที่ทำให้คนรวยไม่ต้องทำงานจนเหนื่อย แต่ยังมั่งคั่ง เก้า คนรวยมีวินัยและความอดทนสูง ไม่มีใครรวยในชั่วข้ามคืน พวกเขาทำอย่างต่อเนื่อง วางแผนทั้งระยะสั้น กลาง ยาว และอดทนรอผลตอบแทน คุณพร้อมไหมที่จะอดทนเพื่อความมั่งคั่งที่แท้จริง สิบ สรุปความลับทั้งหมด สรุปแล้วความลับของคนรวยที่ไม่เคยบอกใครคือ หนึ่ง เงินทำงานแทนตัวเอง สอง เวลาเป็นทรัพยากรล้ำค่า สาม ควบคุมอารมณ์ทางการเงิน สี่ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ห้า โฟกัสที่การสร้างมูลค่า หก อยู่กับคนที่ยกระดับตัวเอง เจ็ด มองปัญหาเป็นโอกาส แปด ออมและลงทุนเพื่ออิสรภาพ เก้า วินัยและความอดทนสูง สิ่งเหล่านี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่ถ้าคุณนำไปใช้จริงจะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินคุณตลอดไป คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มคิดแบบคนรวยและลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ